สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบุญนำทางอาจารย์อ๋อนชาแนล มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาคุยให้ฟังเรื่อง คนเกิดวันไหนบ้างที่เป็นลูกหลานพญานาค ที่ชาติก่อน เป็นพญานาคและชาตินี้มาเกิดเป็นมนุษย์นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ช่องบุญนำทางอาจารย์อ๋อนชาแนล ขอให้ทุกท่านที่กดติดตามนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้น ถูกหวยรวยเบอร์ทุกๆงวดค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาคุยกันก่อนว่า ลักษณะนิสัยนะคะ ของลูกหลานพญานาคนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ลูกหลานพญานาคนะคะ เป็นคนที่ทำคุณกับคนไม่ขึ้น ทำดีกับใครเหมือนไฟตกน้ำ ลูกหลานพญานาค เป็นคนโผงผาง ตรงไปตรงมา พูดจริง ทำจริง จริงใจ บางครั้ง พูดเสียงดัง เสียงดังเหมือนทะเลาะกันเลยนะคะ ลูกหลานพญานาค ไม่ชอบคนโกหก เกลียดคนไม่ตรงเวลา เกลียดการเอาเปรียบ ลูกหลานพญานาค ขี้โมโห โมโหร้าย เวลาโกรธนะคะ เอาเป็นเอาตายกันเลยทีเดียว ลูกหลานพญานาค จะเป็นคนหวงของ ของที่เป็นของเขาน่ะนะคะ ใครๆอย่าได้มาแตะเลย ลูกหลานพญานาค เป็นคนรักใครรักจริง จริงจังกับความรัก รักมาก ลูกหลานพญานาค มีลางสังหรณ์ ฝันแม่น มักจะฝันเกี่ยวกับพญานาคอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่เด็กจนโต ลูกหลานพญานาค มีจิตใจเมตตา อ่อนโยน ชอบช่วยเหลือคนอื่น ขี้สงสาร เจอคนที่ตกระกำลำบาก จะชอบช่วยเหลืออยู่เสมอ ลูกหลานพญานาค ถ้าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือที่ลี้ลับ จะขนลุกขนชัน ลูกหลานพญานาคส่วนใหญ่ไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ ลูกหลานพญานาค ไปไหนมาไหนจะเจองูบ่อยๆ และจะมีงูมาเยี่ยมเยียนที่บ้านบ่อยๆ ถ้าเจองูพิษนะคะ งูจะไม่ทำร้าย คนที่เป็นลูกหลานพญานาค ลูกหลานพญานาคสนใจธรรมะ ชอบทำบุญ ชอบสวดมนต์ไหว้พระ ชอบเข้าวัด สิ่งสิ่งหนึ่งนะคะที่บ่งบอกว่าคุณคือเชื้อสายพญานาคหรือลูกหลานพญานาคนะคะ ลูกหลานพญานาคส่วนใหญ่นะคะจะมีตำหนินะคะ มีไฝมีปานนะคะ ที่ใต้ราวนม ที่ลำตัว ถึงบั้นเอวนะคะ มีปานที่ขาที่ฝ่าเท้า หลายๆท่านนะคะ จะมีไฝนะคะ ที่คอ และหลายๆท่านนะคะ มีรูปพญานาคนะคะ เป็นปานเป็นรูปพญานาคที่คอ ที่หลัง ที่ต้นแขน ที่ท้องแขน และปานที่เป็นรูปพญานาคเนี่ยนะคะ จะมีสีดำจางๆ สีขาว และสีแดง ลูกหลานพญานาคไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชาย ที่มาจากพญานาคตระกูลชั้นสูงนะคะ จะหน้าตาดี ผิวพรรณดี หล่อ สวย ลูกหลานพญานาค ดวงตาจะสวยนะคะ สายตามีเสน่ห์ มีพลังบางอย่าง มีอำนาจลึกลับ ลูกหลานพญานาค เวลาโกรธ สายตามีพลัง มีอำนาจ น่ากลัว ทำให้คนรอบข้างนะคะ ขนลุกขนชันได้ ลูกหลานพญานาค จะหน้าตาดี ผิวพรรณดี หน้าผากโหนกนูน กลม มีออร่า ลูกหลานพญานาค จะมีความโดดเด่นตรงหน้าผาก ลูกหลานพญานาค ชอบเดินทาง ไม่อยู่นิ่ง ชอบเข้าวัดทำบุญ ลูกหลานพญานาคจะได้อยู่ไกลบ้าน ลำบากตั้งแต่เด็กๆ ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ และบางท่านอาจจะได้ ไปต่างถิ่น และมีคนอุปการะเลี้ยงดู ลูกหลานพญานาค หากไปตามวัดวาอาราม หรือสถานที่ต่างๆ ที่เห็นรูปปั้นพญานาค จะรู้สึกขนลุกขนชัน น้ำตาไหล แบบไม่มีสาเหตุ ลูกหลานพญานาค มักจะได้ธาตุกายสิทธิ์เกี่ยวกับพญานาค มาครอบครองโดยง่ายๆ เช่น มณีนาคราช เพชรนาคราช พลอยพญานาค แก้วสารพัดนึก เป็นสมบัติที่พญานาครัก และจะได้ธาตุกายสิทธิ์อื่นๆ มาครอบครองแบบไม่คาดฝัน ลูกหลานพญานาค จะชอบ จะสนใจ เรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคเป็นพิเศษ ทั้งในส่วนที่เป็นหนังสือ ภาพพิมพ์ รูปภาพต่างๆ ที่เกี่ยวกับพญานาค ลูกหลานพญานาคชอบอยู่ในสถานที่เย็นๆ ลูกหลานพญานาคชอบ ไปภูเขา ไปในถ้ำ และตามป่า ลูกหลานพญานาค เกิดตามวันดังนี้ ท่านที่เป็นลูกหลานพญานาคนะคะ เกิดวันอาทิตย์ เป็นลูกหลานพญานาคโดยตรงค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ จะเป็นลูกหลานพญานาคแค่บางส่วนหรือบางท่านเท่านั้น ท่านที่เกิดวันอังคาร เป็นลูกหลานพญานาคโดยตรง คนที่เกิดวันพุธกลางวัน เป็นลูกหลานของพญานาคบางส่วน หรือเป็นลูกหลานของพญานาคบางท่านเท่านั้น ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นลูกหลานของพญานาคบางส่วน หรือบางท่านเท่านั้น ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี เป็นลูกหลานของพญานาคโดยตรง ท่านที่เกิดวันศุกร์ เป็นลูกหลานของพญานาคบางส่วน หรือบางท่านเท่านั้น ท่านที่เกิดวันเสาร์ เป็นลูกหลานของพญานาคโดยตรงเชื้อสายตรง มีหลักฐานคือ พระพุทธรูปปางนาคปรกประจำวันเสาร์ เป็นพระประจำท่านที่เกิดวันเสาร์ เชื่อกันว่าท่านที่เกิดวันเสาร์วันที่ 7 เดือน 7 แรม 7 ค่ำหรือขึ้น 7 ค่ำ เป็นเชื้อสายพญานาคโดยตรง ลูกหลานพญานาคตอนเป็นเด็ก มีอุบัติเหตุเกี่ยวกับ น้ำเกือบจมน้ำ เกือบจมน้ำตายมาแล้วหลายครั้ง แต่มีปาฏิหาริย์ มีคนช่วยไว้ได้ทัน ทั้งๆที่ว่ายน้ำไม่เป็น ก็จะรอดตายมาแล้วหลายครั้ง ลูกหลานพญานาคไม่ได้ว่ายน้ำเป็นทุกคนนะคะ จะมีบางส่วนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะคะ แต่พอเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ จะรอดตายได้อย่างปาฏิหาริย์ ลูกหลานพญานาคจะเป็นคนดื้อรั้นมาก มีสัมผัสพิเศษ ฝันแม่น ลางบอกเหตุแม่น แต่หลายๆ ครั้งอาจจะไม่ได้เชื่อตัวเอง ไม่ได้เชื่อเซนส์ตัวเอง ลูกหลานพญานาคเป็นคนหน้าตาดี มีเสน่ห์ ดึงดูดเพศตรงข้าม แต่ก็ไม่วายที่จะอาภัพในเรื่องของความรัก โดนทิ้ง โดนหลอก เรื่องความรักอยู่เป็นประจำ เป็นมือที่สามคนอื่น บ่อยๆ ลูกหลานพญานาค เจ็บช้ำเพราะความรัก ครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าจะให้ดีนะคะ ลูกหลานพญานาค ควรหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ทำบุญตักบาตร ถือศีลห้า เพื่อส่งเสริมบารมี ให้ได้เจอคู่แท้ ในชาติภพที่เกิดเป็นมนุษย์นี้ ลูกหลานพญานาค ให้กตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่ และหาโอกาส พาคุณพ่อคุณแม่ไปกราบพระอรหันต์ในวัด และเมื่อท่านทำบุญกับพระอรหันต์ในวัด และให้ท่านแผ่อุทิศบุญกุศลให้แก่เหล่าพญานาคทั้งหลาย ที่เคยเป็นบรรพบุรุษเป็นต้นตระกูลของท่านในชาติปางก่อน ในการแผ่บุญกุศล ถ้าไม่รู้ว่าเรามาจากตระกูลไหน ทุกครั้งที่ทำบุญกับพระอรหันต์ในวัด ให้ท่านกรวดอุทิศบุญกุศลให้เหล่าพญานาคทุกๆตระกูล ลูกหลานพญานาคให้กตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่ และทุกๆคนที่มีบุญคุณกับชีวิตคุณ ลูกหลานพญานาคทั้งหลาย ขอให้ท่านตั้งใจทำบุญทำกุศลในชาตินี้ให้มากๆ ให้สมกับที่ท่านเคยอธิษฐานว่า ขอเกิดเป็นมนุษย์เพื่อจะได้ปฏิบัติธรรม และเมื่อท่านได้เกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้แล้ว ขอให้ท่านช่วยทำนุบำรุงพระศาสนา ช่วยสร้างโบสถ์ สร้างวิหาร สร้างศาลา สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม และให้ท่านตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิถือศีลห้า ให้สมกับที่ท่านเคยอธิษฐาน ชาติแล้วชาติเล่า ชาติแล้วชาติเล่า ในการเกิดเป็นมนุษย์ ชีวิตในเมืองมนุษย์อยู่ไม่ได้นานเหมือนพญานาค ชีวิตในเมืองมนุษย์นะคะ มีอายุนะคะ เต็มที่แค่100ปี มีโอกาสที่ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ขอให้ท่านตั้งใจ สั่งสมความดี และชักชวนคนอื่นทำนุบำรุงพระศาสนา ในส่วนของลูกหลานพญานาคนะคะ ถ้าจะดีมากๆ อยากแนะนำให้ท่าน สวดมนต์ บทมหาจักรพรรดิ บทพาหุงมหากา พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ขอให้ท่าน นั่งสมาธิ วันละ 30 นาที ถึง 1 ชั่วโมง แต่ถ้าท่านทำได้มากกว่านั้น ก็ขออนุโมทนาสาธุกับท่านด้วย ลูกหลานพญานาค จะเป็นคนที่ดื้อรั้นมากๆ ท่านใดที่ดื้อรั้นอยู่ ปรับตัวนะคะ เพราะว่าการเกิดในเมืองมนุษย์ เต็มที่อยู่ได้แค่ถึง100 ปีเท่านั้น ไม่ได้อายุยืนยาวเหมือนอยู่ในภพของเป็นพญานาค ขอให้ท่านทำแต่สิ่งดีๆ ชักชวนคนรอบข้างของท่าน ทำแต่สิ่งดีๆ สำหรับหลายๆท่าน ที่สับสนว่าตัวเองเป็นลูกหลานพญานาคไหม ในคลิปนี้ฟังให้จบ และคุณอาจจะแยกได้ว่าคุณเป็นลูกหลานพญานาคไหม สำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่ศรัทธาพญานาคอย่างมากมายนะคะ แบบหัวปักหัวปั๊ม เราศรัทธาได้นะคะ เราศรัทธาได้ แต่ไม่ให้เกินพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นพระอรหันต์ในบ้าน ชาติเก่าที่เราเคยเป็นพญานาคใช่ไหมคะ ผ่านไปแล้ว ชาตินี้เราเป็นมนุษย์นะคะ เก็บสะสมแต้มความเป็นมนุษย์ของเราให้ไว้เยอะที่สุดนะคะ สมกับที่ท่านเคยตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อจะมาบำเพ็ญบารมีนะคะ เพื่อให้ตัวเองได้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิและบรรลุธรรม จำในสิ่งที่ท่านเคยพูดไว้นะคะ และชาตินี้เกิดเป็นมนุษย์สมความตั้งใจของท่านแล้ว สิ่งที่ท่านเคยตั้งสัจจะอธิษฐาน อย่าลืมนะคะ ทำต่อไป ทำให้ดีที่สุด เพชรพญานาค พลอยพญานาค มณีนาคราช แก้วสารพัดนึก ถ้าท่านจะเช่าหา ดูนิดนึงนะคะ ถ้าจะเช่าหาพยายามหาเป็นของจริงเท่านั้น ให้จำให้ขึ้นใจนะคะว่าเพชรพญานาคของจริงนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ ตามการปฏิบัติบูชาของผู้ครอบครองนะคะ เพชรพญานาค พลอยพญานาค มณีนาคราช แก้วสารพัดนึก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับลูกหลานพญานาค เชื้อสายพญานาคทั้งหลายนะคะ ลูกหลานพญานาคทั้งหลาย ฟังคลิปนี้จบแล้ว ขอให้ท่านมีความสุข เจริญรุ่งเรือง ได้ในสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกประการ ทั้งทางโลกและทางธรรม สำหรับวันนี้ ช่องบุญนำทางอาจารย์อ๋อนชาแนล ขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป จะมีสิ่งดีๆมาแนะนำลูกหลานพญานาค สำหรับวันนี้ สวัสดี ลูกหลานพญานาคทุกๆท่านค่ะ